Hello วันนี้ Marineandme จะชวนไปเล่นกับเต้าน้องโลมาอย่างใกล้ชิด ที่ Oasis Sea World จังหวัดจันทบุรี เมื่อเข้ามาแล้วจะได้เล่นกับน้องไปเลย หนึ่ง ชั่วโมง วันหนึ่งมีทั้งหมด สี่ รอบด้วยกัน รอบหนึ่งรับไม่เกิน เจ็ด คนเท่านั้นนะ ซึ่งเราจะได้เล่นกับน้องทั้งสองบ่อ นี่แน่กระโดดโชว์ไปหนึ่งที บ่อแรกที่เราไปเล่นคือคุณฮันนี่ เห็นแบบนี้เจ้าน้องอายุ สี่สิบ กว่าปีแล้ว เรียกน้องได้ไหมนะ ฮันนี่จะพาเราไปโบยบินแบบนี้เลยจ้า
ดูมาให้ถึงยังไม่เห็น
บ่อต่อไปก็จะเป็นเจ้าต้นกับเจ้าหลิน อันเนี้ยซนสุดๆพ่นน้ำใส่ไม่ยั้งเลย โอ๊ย อย่าแกล้งพี่ พอแล้ว เจ้าต้นเนี่ยอายุราว ยี่สิบ กว่าปี ส่วนเจ้าหลินเนี่ยเกิดที่นี่เลย อายุประมาณ สิบเอ็ด ขวบแล้ว น้องน่ารักมาก แล้วก็ฉลาดมากด้วย เราเหมือนมาเป็นครูฝึกโลมาหนึ่งวัน
มาบเข้าให้
ขอเข้าสู่ช่วงสาระ น้องเนี่ยเป็นโลมาหัวบาตร หรือโลมาอิราวดี เลยจะไม่มีงอยปากยาวๆแบบพวกโลมาหัวขวดนะ หัวน้องจะกลมๆหน่อยแบบนี้ ประเทศไทยพบได้เกือบตลอดแนวชายฝั่งของอ่าวไทย
โอ
ส่วน้ฝั่งอันดามันพบบางบริเวณ เช่นจังหวัดพังงา จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล วันหนึ่งน้องจะต้องกินอาหารราวๆ
งาบ
สามถึงห้า กิโลต่อตัว ซึ่งที่นี่ค่อนข้างจะเงียบเลย อยากให้แวะมาหาน้องๆกันเยอะๆ น้องจะได้อ้วนท้วนมีแรงเล่นกับทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอย่าลืมแวะไปนะ หรือสามารถให้ค่าอาหารน้องๆ ผ่านช่องทางต่างๆ ของ Oasis Sea World ได้เลย วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะ
เออช็อตนี้เด็ดว่ะ